เก็บปัญหาขึ้นมานะเพื่อนำไปที่จะดูที่ว่าที่มันออกไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนทำไมปฏิบัติไม่ได้หรือว่าออกกฎหมายไปแล้วนะมันไม่สามารถปฏิบัติได้มันก็ไม่เกิดสำลิดผลไม่เกิดประโยชน์นะครับเราก็ต้องกลับมาทบทวน
อืม ครับ อืม
หรือว่าเราก็ไปขับเคลื่อนยกตัวอย่างเช่นนะเขาก็จะร้องขอในเรื่องของกรรมการหมู่บ้าน นะฮะกรรมการหมู่บ้านนะครับ
อ๋อครับ
อยากจะให้มีกฎหมายรองรับที่ชัดเจนมีค่าตอบแทนเหมือนอาสาสมัครอะไรลักษณะอย่างเงี้ยเขาก็จะร้องขึ้นมานะครับ
ครับอือฮึ ฮะ ครับ อือฮึ
รวมทั้งเรื่องการจัดทำ Big Data ของพื้นที่ของประเทศไทยทั้งหมดเพราะว่าคำว่า Big Data คือข้อมูลทั้งหมดที่เราสามารถเชื่อมโยงได้เพราะจากการที่ เกิดการโรคระบาดของโควิด -19 ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เราให้เห็นชัดเลยว่าไอ้ Big Data นั้นมีความสำคัญมาก
ฮะ ครับ
มันต้องเชื่อมโยงกันนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ก็ทำอยู่แล้วทางรัฐสภาก็ยังขับเคลื่อนอยู่ในเรื่องของการทำ Big Data เพราะตอนนี้ต่างกระทรวงต่างทำกันแต่เราพยายามที่จะมาเชื่อมโยงกันให้ได้นะครับ
ครับผม ฮะ ครับเพราะฉะนั้น
อันนี้ก็ประเด็นเรื่องของกฎ ครับแล้วก็มีเรื่องเดือดร้อนของชาวบ้านนะครับ เราก็แก้ นะ
ครับเพราะฉะนั้น
แล้วขณะเดียวกันแล้วก็สอดรับเรื่อง ของไปแจกให้กับชาวบ้านด้วยนะครับในพื้นที่
ครับผมฮะ ในส่วนของ
ที่ประสบ ความยากลำบาก
ข้อกฎหมายที่ท่านได้พูดถึงเนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะการบริหารจัดการเนี่ยให้ลงไปในพื้นที่มากที่สุดท่านพูดถึงว่าคณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งจริงๆแล้วคณะกรรมการหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านก็อาจจะจัดตั้งกันเองได้แต่ยังไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาต้องการตัวนี้
ครับ ครับ ใช่ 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 ใช่ใช่
ต้องการความมีตัวตนของเขา ใช่ไหมฮะให้อย่างชัดเจน
ถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับ
ฮะอันนี้ครับเพราะฉะนั้น
ต้องการความมีตัวตนต้องการกฎหมายรองรับแล้วก็ต้องการครับแล้วก็สิทธิประโยชน์ที่เขาพึงมีพึงได้นี่ก็ทำงานในของกรรมการหมู่บ้านลักษณะเช่นนั้นครับ
ครับครับ ครับ อืม ครับผมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงนะฮะกับส่วนอื่นๆท่านบอกความเดือดร้อนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนณเวลานี้เราลงไปเนี่ยมันสะท้อน
ครับ ก็ ครับ
อะไรให้เห็นอะไรไหมครับว่าเอ๊ะเขาหากินลำบากเหลือเกินตอนนี้เดือดร้อนมากโดยเฉพาะพื้นที่ของพี่น้องทางใต้อาจจะเป็นเรื่องประมงหรือเปล่าผมไม่ทราบส่วนใหญ่มันจะมีผลไหมอันนี้
ก็มีครับก็มีครับมีครับอันนี้ไอ้ความเดือดร้อนตรงนี้นะครับก็คือเรื่องของประมงชายฝั่งหรือการทำการประมงในพื้นที่หวงห้ามนะครับ
อืม อืม อืม
เราก็ทำความเข้าใจนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้านต่างๆเนี่ยเขาก็เรียนรู้อยู่กับเราได้แต่ในบางพื้นที่เขาก็เอารุ่มรวยที่สามารถทำได้นะครับแต่ก็จะมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดซึ่งจะต้องทำแบบนี้นะในสั่งนั้นนะครับ
อ๋อครับ อ๋อ
แต่ไม่ได้ว่าจะล็อกดาวน์หรือปิดเลยไม่ใช่เราก็พยายามพูดคุยเข้าใจในปัญหาและประเด็นที่เขาต้องการแล้วก็แก้ให้เขาได้นะครับในพื้นที่สามารถแก้และชี้แจงได้เลย
อ่า ครับ
นะครับ
อืมครับ
บางทีอย่าไปเข้า ในพื้นที่ที่เขาสงวนไว้หรือพื้นที่ในบางฤดูกาลห้ามเข้าไปอย่างเงี้ยนะก็ต้องพูดคุยและทำความเข้าใจนะครับ
อืม อืมครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ทางภาคใต้เนี่ย
ครับนี่ ครับ
อีกส่วนหนึ่งเป็นบริเวณชายทะเลแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและช่วงนี้ผมเชื่อว่าก็มีผลกระทบเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ครับครับ ครับ
ตรงนี้เราได้รับฟังสะท้อนมาแล้วเรามีแนวทางอย่าง
ครับอันนี้ก็มีผลกระทบอย่างยิ่งอันนี้ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเราหรือในภาคใต้นะฮะ
อืม ครับ
ก็ทั้งรอบโลกก็มีผลกระทบหมดการท่องเที่ยวในปัจจุบันเนี่ยนะ
อืม ครับ
มันลดมา 70 หรือ 80% เลยครับในการขับเคลื่อนในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
แล้วประกอบกับว่าประเทศ เพื่อนบ้านเราหรือว่าประเทศที่อยู่ห่างไกลไปที่เคยมาเที่ยวในประเทศไทยก็
อืม
มีคำสั่งแจ้งเตือนว่าตอนนี้ประเทศไทยเราอยู่ในสีแดงนะไม่ควรมาถ้ามาแล้วกลับไปบ้านปรับ10
อ่าครับ
วัน 12 วันอันนี้มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันทำให้การท่องเที่ยวเราก็ต้องชะงักไปนิดนึงนะแต่ว่าเมื่อเรามันเป็นปัจจัยสำคัญคือต้องสร้างความ
ใช่ครับ
มั่นใจ
อืม
นะให้กับคนไทยก่อนนะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับประเทศ เพื่อนบ้านหรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเพราะในการท่องเที่ยวในต่อไปบริบทมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับมันไม่เหมือนเดิมละเดี๋ยวจะพูดให้เข้าใจก่อนแต่ว่าในพื้นที่ภาคใต้ก่อนนะ
ครับ ครับ
ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทางพัทลุงหรือว่า
อืม
ทางสตูลเองนะเกาะหลีเป๊ะนะครับ
อืม ครับ
หรือว่าสุราษฎร์ธานีที่เกาะสมุยนะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มาฝั่งอันดามันนะฮะมาฝั่งอันดามันเหมือนกันก็คือกระบี่พังงาภูเก็ต อันเนี้ยนะรัฐบาลเองได้เปิดช่องว่า
ครับ
เหมือนเป็นคำว่า sandbox คือทดสอบทำในกล่องเนี้ยนะเป็นพื้นที่ควบคุม
อืม ครับ
นะครับทดสอบว่าจะสำลิดผลไหมแต่ว่า
อืม
เราจะให้ตัวนี้เข้าไปเหมือนใช่ค่า x ค่า y ไปแล้วตัวแปรผันที่มันอยู่ข้างนอกใส่ลงไปแล้วดูที่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาอย่างไรใช่ไหมครับผลลัพธ์ที่เราทดลองอยู่ในกล่องนี้อย่างไรเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ อืม ครับ
นี่จากประเด็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เกิดในเรื่องของ โควิดในระลอก3แล้วก็มีการล็อกดาวน์ ยาวนะครับแล้วก็สนามบินก็ปิด อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งไม่สามารถทำให้จะเพิ่มนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้แต่หลังใดก็ดีนะครับ
ครับ
จากการติดตามเนี่ยนะเรื่องของการติดเชื้อโควิดพูดถึงในจังหวัดภูเก็ต
ครับ
อันเดี๋ยวผมขอดูภาพนี้ก่อนได้ไหมครับนะภาพตารางที่ส่งไปครับนะ
อืม ครับ ฮะ ฮะตารางครับ
ในภาพตารางก็จะเห็นเลย
ฮะ
ครับ ภาพตารางเราก็จะเห็นว่าในพื้นที่
ฮะเดี๋ยวเจ้าที่ขอภาพตารางขึ้นมาครับ
14จังหวัด
อือฮึ
นะครับ เราก็จะเห็นชัดเจนนี้เป็นข้อมูลจากเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
นะชัดเจนนะครับไม่ใช่ครับเป็นภาพตารางนะครับภาพตารางนะครับครับ
ครับฮะ
ก็จะเห็นว่าในพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดนะครับมีผู้ติดเชื้อสะสมประมาณ 115,600 กว่ารายนะครับ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ กำลังรักษาอยู่ 26,285 ราย นะครับก็คิดเป็นจำนวนร้อยละคือ
อือฮึ
22.7 จากจำนวนที่สะสม
ครับ
นะ
อ่าฮะ
แล้ว ก็หายแล้วนะครับหายแล้วก็คิดเป็น 88,376 ราย
นี่หมายถึงภาพรวมภาคใต้
อันนี้ นะเราก็ยังรักษาทั้งหมด ภาพรวมภาคใต้14จังหวัดนะครับ
อ่าครับครับครับ
นะ แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์การเสียชีวิตก็ 0.9%
ครับอ๋อฮะ
0.9% ของประชากร
อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่า ถือว่านั่นไหมนะก็ยังพอรับได้เดี๋ยวผมจะบอกว่าพอรับได้อย่างไรหรือรับไม่ได้นะครับ
อืม อือฮึ
มาดูที่จังหวัดท่องเที่ยวก่อนคือที่จังหวัดภูเก็ต
ครับ
จังหวัดภูเก็ตตอนนี้นะ เหมือนถูกซ้ำ <laughs> ถูกกระหน่ำหลายระลอกนะฮะก็มี คลัสเตอร์หลายระลอกเข้าไปนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีศบคของจังหวัดภูเก็ตรวมกับหน่วยเอกชนต่างๆช่วยกันในการที่จะดูแลในพื้นที่ท่องเที่ยวแหล่งนี้นะครับก็ยังมีผู้ป่วยนะที่สะสมนะครับประมาณ
ครับ
6,380 แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังรักษา
อืม
2,993 นะครับไม่รวมยอดในวันนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อ๋อฮะ
ก็คิดเป็น 24.1 จากยอดที่ป่วยสะสม
ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
อันนี้จะเป็นชี้ยังไงก็ชี้ว่าเตียงที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันจะพร้อมไหมคือเราจะไปดูว่าภูเก็ต
อ่า
sandbox จะไปรอดหรือไม่นะปัจจัยแรกคือเรื่องของการแพร่ระบาดโควิดว่าจะเอาอยู่ไหม
ครับ
นะครับเราก็ไปดูที่เตียงที่เขาทำไว้เป็นโรงพยาบาลสนามก็ตามหรือ Community Isolation ก็ตามที่เขาทำไว้นะครับหรือว่าในบ้าน
อืม ครับ เออฮะ ครับครับ
มีความพร้อมไหมในการรองรับแพทย์มีความพร้อมไหมมีความรวดเร็วในการที่จะเข้าไปเชิงรุกในการตรวจแล้วก็
อืม ครับ
คัดออกมาแล้วก็รักษาแต่ที่ผมฟังจากแพทย์นะครับจากที่โรงพยาบาลวชิระเนี่ยท่านก็บอกว่า
อืม เป็นไงฮะ ครับ
เป็นความโชคดีนะว่าคนภูเก็ตฉีดวัคซีนไปแล้วเกือบ 80% ปัญหาคือว่าเมื่อป่วยแล้วเนี่ย
อ่า
ป่วยไม่มากนะครับอยู่ในพวกสีเขียวประมาณ 88% นั่นหมายความว่าเขาก็จะมีการหายได้เร็วขึ้น
ครับ อืม
นะครับหายได้ผมกำลังติดตามตัวเลขนี้อยู่ว่าตัวเลขนี้จะหายเร็วตามที่หมอท่านว่าไหม
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากคลัสเตอร์
ครับ
เกิดจากแรงงานเกิดจากการในชุมชน
อือฮึ
นะครับเกิดจากชาวเลที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งเขาก็
ครับ
จะไม่ค่อย ปฏิบัติตามที่ของเราเท่าไหร่นะครับ
อือฮะ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่เป็นตัวชี้ว่าจะเดินได้อย่างไรได้หรือไม่ความพร้อมของเจ้าหน้าที่ความพร้อมในการเข้ารักษาความพร้อมของมาตรการอันนี้มาตรการเนี่ยผมจะบอกมันมีทั้งเชิงบวกและเชิงลบ
ครับ อือฮึ
บวกอย่างไรนะบวกก็คือในเรื่องของการควบคุมโรคแต่เชิงลบมันจะไปต่อมันจะไปต้านกับเรื่องการท่องเที่ยวถูกไหมครับ
ครับ อืม อ่าใช่ครับใช่
นะถ้ามีมาตรการที่เข้มงวดมากนะครับ
อืม
เข้มงวดมากแล้วก็ ยุ่งยากมากซับซ้อนมากค่าใช้จ่ายมากอันนี้จะสะท้อนนะครับสะท้อนถึงการท่องเที่ยวได้อันที่สามคือการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวถ้านักท่องเที่ยวไม่ได้กระจายตัวอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับมันก็จะเกิดประเด็นขึ้นมาว่าอีกพวกหนึ่งทยอยโรงแรมก็ทยอยปิด
ครับใช่
อันนี้ก็เรื่องของการไหลเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างประเทศและก็ท่องเที่ยวภายในประเทศเพราะฉะนั้นนะครับ
อืม
1 ตุลาที่จะเปิดนะ120 วันเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
ก็น่าจะดำเนินการคือส่งเสริมการท่องเที่ยวในไทยสร้างความเชื่อมั่นให้คนไทยเข้าไปเที่ยวก่อนแล้วจะเป็นแรงเชื่อมหรือแรงดึงหรือแรงดันให้กับชาวต่างชาติเข้ามาช่วยแล้วก็
ครับอืม ครับ ครับ
มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจะเปลี่ยนไป นะเปลี่ยนไปก็เป็นเรื่องของเรื่องสุขภาพ
อืม ครับ
Wellness Tourism จะมาลักษณะแบบนั้นนะครับจะกลายเป็นเรื่องสุขภาพการดูแลสุขภาพนะมันคงจะไม่ได้ไปโลดโผนอย่างที่เคยทำมาแล้วก็
อืมครับ ครับ อืม
นักท่องเที่ยวก็จะน้อยลง
ครับ
เราก็ต้องเอานักท่องเที่ยวที่น้อยลงแต่มีคุณภาพคำว่ามีคุณภาพคือมีเงินในการจับจ่ายใช้สอยมาอยู่นาน
ครับ
นะครับแต่ที่ผ่านมาในภูเก็ตมันจะมีนักท่องเที่ยวที่เข้ามามันมีอยู่ 3-4 ประเภทด้วยกันประเภทแรกคือคนไทยกลับเข้ามาในประเทศอันที่สอง ชาวต่างชาติกลับมาในประเทศเพื่อมาหาภรรยามาหาลูก
ครับ
อันที่สามก็คือนักธุรกิจเข้ามาติดต่องานอันที่สี่คือนักท่องเที่ยวจริงๆที่เข้ามานะครับอันนี้มันอยู่สี่กลุ่มที่เข้ามาในปัจจุบันนะครับ
อืม อืม ครับ
ก็ผมก็ภาวนาให้มันทุกอย่างให้มันสอดรับกันทุกอย่างให้มันเสมอภาคกันทั้งหมดนะในเรื่องของมาตรการควบคุมก็ตามและเรื่องรายจ่ายเรื่องรายได้ก็ตามนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้น
ครับ
ที่ท่านพูดเนี่ย
เชิญครับเชิญครับเป็นอะไรถามครับ
มันที่ท่านพูดมันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะต้องเป็นตัวรองรับนะฮะในการที่ภูเก็ต sandbox ในครั้งนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยของผู้ติดเชื้อก็ตามถึงแม้ว่าจะเพิ่มสูงขึ้นแต่ในขณะเดียวกันที่ท่านบอก80
ครับ ครับ
กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนภูเก็ตได้ฉีดไปแล้วเนี่ยนะฮะเราก็เบาใจได้
ครับ
นะฮะเงื่อนไขของผู้ที่จะเข้ามาเป็นอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้การกระจายตัวของนักท่องเที่ยวก็เป็นความสำคัญเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าเอาละฮะ1 ตุลาเราก็ยังมีโอกาสนะท่านครับ นะฮะ
ครับก็มีโอกาสนะคือ
อันนี้มีคำถามหรือข้อเสนอจากท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะนิดนึงนะฮะด้วยกันตอนนี้สองท่านท่านพลเรือตรีมีนบอกท่านสมาชิกวุฒิสภาท่านไปจังหวัดภูเก็ตได้มีโอกาสไปสักการะ
การ ครับผม
ท้าวเทพกษัตรีด้วยหรือเปล่านะครับคุณนิยดาบอก3จังหวัดชายแดนภาคใต้น่าจะยกเลิกกฎอัยการศึกหรือกฎหมายที่ควบคุมเพราะไม่มีประโยชน์อะไรต่อประชาชน นะฮะสองคำถามครับเหลือเวลาอีก3 นาทีครับ
ครับ ครับ ครับในเรื่องของภูเก็ตใช่ไหมครับ
ครับ
ประเด็นเรื่องภูเก็ตกับประเด็นของภูเก็ตเนี่ยที่ผมลงไปเนี่ยนะ ในจุดนั้นเนี่ยนะผมคิดว่า ทางจังหวัดแล้วก็ทางเทศบาลทางองค์กรรัฐสาธารณสุขเนี่ยก็ทำดีอยู่แล้วนะผมว่าเขาทำดีมาตรการก็ทำดีแต่พยายามต่อแล้วพูดคุยว่าในบางมาตรการก็ผ่อนปรนผ่อนงวดบ้างไม่งั้นแล้วมันไม่สามารถที่เดินได้ในตัวเองเนื่องจากว่า
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
มันน่าจะเปิด free zone ให้นะครับมันน่าจะเปิด free zone ให้คำว่า free zone คือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยเขาเริ่มทานอาหาร 2-3 ทุ่มเราเคอร์ฟิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมคาดว่าเดี๋ยวตุลาไปแล้วเนี่ยนะมันน่าจะกันยาตุลาเนี่ย
ครับผม
ที่จะปลดล็อกเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่ามันน่าจะคลี่คลายลงเมื่อมี free zone ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยนักท่องเที่ยวจะกลับเข้ามาเพราะก็ต้องการ ดื่มเหล้าท่องเที่ยวเป็นวิถีชีวิตของเขาตรงนั้นจะเป็น
อืม
free zone แต่การทำ free zone นี้ก็ต้องมีมาตรการในการดูแลอย่างเข้มงวดกวดขันในภูเก็ตนะครับ
ครับ ครับผมเอาละครับท่านครับฮะ
แล้วก็ในส่วนของการรักษาความปลอดภัยนะและความปลอดภัยต่างๆก็ต้องมีนะครับมาตรการต่างๆก็ต้องมี
ครับผม ครับฮะด้วยความขอบพระคุณนะครับวันนี้
นะครับ อันนี้ส่วนที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ฮะใช่ใช่ฮะฮะอีกนิดนึงครับ
ตอนนี้ก็ยังมีความ ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เพราะนี่การแพร่ระบาดของที่ผมได้เรียนชี้แจงในจังหวัดภาคใต้นะครับ ในจังหวัดที่ตอนนี้ตัวเลขสูงนะครับ คือนราธิวาสนะครับ
ครับ
ที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยป่วยสะสม 16,000 นราธิวาส 15,000 นะครับแล้วก็ยะลาเนี่ย
ครับ
13,000 ประมาณ 13,000 กว่าเศษแล้วก็ตอนนี้ที่กำลังรักษาอยู่ที่นราธิวาสมา 2,700 กว่าแต่ที่น่าตกใจคือจังหวัดปัตตานีนะครับ
ครับผม ครับ
4,200 กว่านะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ถึง 25% แล้วก็ ในจังหวัด ยะลาก็เหลือมัน 2,600 คิดเป็น 19.6 เนี่ยเราดูตัวเลขจากจังหวัดชายแดนใต้มันสูงมากนะครับ
ครับผมเอาละครับ ครับผมครับฮะ
สูงมากเพราะฉะนั้น ในเรื่องการช่วยควบคุมมาตรการก็ต้องมีนะครับเอาไว้ก่อนนะครับ
จำเป็น ครับผมเอาละครับฮะวันนี้เวลาของเราหมดจริงๆนะครับท่านนะฮะด้วยความกรุณาของท่านที่พูดคุยนะฮะ
ครับครับ ครับ
ด้วยความขอบพระคุณนะครับนะฮะท่านพลเอกบุญธรรมโอริสนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ